ให้ได้ทักษิณกลับมาเป็นนายกช่งเลยอะ่ะถึงทักษสณจะเลวยังไงนะเขายังเลวน้อยกับบิ๊กตู่ล้านเท่าอะ่ะนี่คือความคิดของคนไทยกับท่านถ้าบิ๊กตู่เนี่ยคิดว่าทักเสียเป็นคนเลวคิดว่าทักษิณเป็นคนโกงคิดว่าทักเสียเป็นคนที่ทําร้ายประเทศชาติแต่บิ๊กตู่ยังทําให้คนไทยลืมคนนี้ไม่ได้เลยนะคนไทยเนี่ย ถึงเครียดกับนายกที่เรามีอยู่วันนี้เพราะถามอะไรนะตอบไม่ได้เลยโมโหก่อนไปนะถามทำไมาฮะถามทำไมาไม่เห็นเหรอได้ดีอ่ะไอ้ทักษิณมันเลวอ่ะไอ้พวกโจรอยู่ต่างประเทศเลยฟังมันทำไมผมทํางานจนเหนื่อยทุกวันผมไม่เถียงครับางคนพยปทำงานเหนื่อยทุกวันแต่ทํางานเหนื่อยแต่ทางานฉลาดเนี่ยมันคนละเรื่องก,กันนะทํางานเหนื่อย กับทาง,งานสำเร็จเนี่ย